สวัสดี FC ช่างต้อมนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับทุกประเทศทั่วโลกทุกภูมิลำเนานะครับผมอากาศก็เริ่มหนาวกันแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราก็เลยมาทำงานที่มันอุ่นๆกันนะครับผมก็คือ แข้งนะครับผมตัวนี้เป็นแข้งข้างซ้ายข้างหมายเลข เว็บ125นะครับผ่านศึกมาโชคโชนดูการเชื่อมนะครับผมถ้าเบิกใหม่ก็ 2,000 กว่าบาทต้องเอามาคว้านอีกนะครับผม <laughs> อันนี้ก็ เสาหลักรูดนะครับผม2ตัวเลยนี่ เห็นไหม ไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆ FC ท่านใดนะครับ เสาเสื้อสูบรูดแบบนี้นะครับผม ติดต่อมานะครับทักเข้าเพจเลยโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรี นะครับผมที่นี่ถนัดเรื่องแปลงเชื่อมพอก นะครับผมเรื่องแต่งเรื่อง ตัดเว้าเป่าดัดนะครับมีเท่าไรใส่ยับ <laughs> นะครับผมอันนี้ก็ จะทำการนะครับปาดมิลลิ่ง นะครับให้ใช้งานได้แบบเดิมตำแหน่งเดิมโดยที่ไม่ต้องเบิกแข้งใหม่ นะครับ เบ้าลูกปืนหลวมเกลียวรูดแตกหัก แข็งระเบิดส่งมาซ่อมได้เชื่อมได้นะครับผมก็ วันนี้นะครับ มาดูกันนะครับ ที่สำคัญนะครับเรื่องเวลาเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ ลูกค้าบางท่านนะครับก็บอกเราว่านะครับ แถวบ้านผมก็ซ่อมได้พี่ แต่ผมอยากส่งไปให้พี่ทำนะครับ ผมก็ถามว่าทำไมล่ะ อ๋อ2 เดือน 3 เดือนแล้วยังไม่ได้เลยนะครับพี่ทำ 2-3 วันก็เสร็จแล้วอันนี้โดนใจนะครับจัดให้ก่อนเลยนะครับถ้าปากหวานแบบนี้นะครับลูกค้า นะครับผมอันนี้ก็2 วันแล้วนะครับลูกค้าสมุทรสงครามนะครับวันนี้วันที่3นะครับต้องเสร็จนะครับผมถ้าไม่เสร็จนี่เสียชื่อเสียเครดิตนะครับเสียชื่อสโลแกนพูดจริงทำจริงหมดนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวเราล้วงรูในก่อนเลยนะครับเพราะว่าการเชื่อมพอกเสาเนี่ยต้องเลาะหมดเลยเชื่อมพอกใส่เข้าไป นะครับยัดปีเนียมแน่นๆเหนียวๆนะครับปีเนียมเนี่ยแข็งกว่าแข็งอีกนะครับที่ผมเชื่อมเนี่ยพอลวดเชื่อมเนี่ยผมได้มาจากเสื้อเกียร์ ชุดเกียร์ชุด ฝาสูบของรถเก๋งนะครับไปซื้อที่โรงขายของเก่ามาแล้วก็มาหล่อนะครับผม มันจะเป็นอลูมิเนียมที่เติมเข้าไปนะครับมีความแน่นแข็งแล้วก็ไม่ค่อยมีฟองไม่ค่อยมีตามดสังเกตผมเชื่อมนะครับปาดแล้วมันไม่ค่อยมีตามดนะครับเพราะว่าอลูมิเนียมมันเกรดดีนะครับถ้าเราไปใช้อลูมิเนียมเกรดธรรมดาอย่างเช่นพวกกระป๋องเบียร์เสื้อสูบอะไรพวกนี้ นะครับแข้งมอไซค์เงี้ยนะครับโอ้โหมันนิ่มกว่าอีกบางทีนะครับมันนิ่มกว่าบางรุ่นนะครับเอามาเชื่อมแทนที่มันจะดีจะแข็งครับกลายเป็นเชื่อมไม่ติดบ้างเชื่อมแล้วไปใช้แป๊บเดียวแตกร้าวยิ่งกว่าเก่าอีกนะครับผม อันนี้เราก็เน้นของดีให้ลูกค้านะครับถึงแม้จะใช้เวลาไม่นานเราก็ต้องทำให้ดีนะครับผมมาเรามาดูกันครับ ขั้นแรกเลยนะครับปาดเก็บด้านในก่อน